สวัสดีครับพบกับผมในรายการพาครูซ่าครับวันนี้ก็เช่นกันครับเทปนี้ก็พาไปดูน้องๆนะครับนักเรียนที่ทำกิจกรรมที่ดีครับแล้วก็เป็นนักเรียนที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งมากครับแล้วก็รับผิดชอบสูงเลยแล้วก็มีเป้าหมายด้วยนะครับวันนี้ไปดูว่าจะพาไปติดตามน้องๆก็ทำอะไรครับไปติดตามเลยครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องนะครับที่มาช่วยคุณแม่นะครับหลังจากเลิกเรียนนะแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะก็ทำใช่ไหมครับมาช่วยเหมือนกันอ๋อเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอารีรัตน์ กันเกตนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมสินค่ะ
ครับ เรามาช่วยแม่ช่วยทำอะไรบ้างครับที่ร้าน
ก็มา มาถึงก็มาล้างจานให้คุณแม่ก่อน แล้วก็ช่วยตั้งร้านเตรียมของ ลูกค้าเข้าก็รับบิล
อืม อ๋อแต่เลิกเรียนมาก็ทำเลย
ใช่
มาแต่ตอนเย็นถูกกลับมาก็รีบมาทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อท่านโอ๊ตเราเลิกกี่โมงทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็คือโรงเรียนปล่อยประมาณ สี่โมงค่ะแล้วก็มาถึงก็มาช่วยแม่ล้างจานอะไรให้เสร็จก่อน
อืม
คุณแม่ก็จะไปซื้อของมา
อืม อืม
ถ้าพอเสร็จจากที่ล้างจานแล้วก็มาเตรียมผักเตรียมอะไร
อืม
แล้วก็เริ่มขายเลยค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็เข้าเลย
แล้วปิดร้านกว่าจะกลับบ้านในกี่โมงอะ
ปิดร้านจริง ๆ สี่โมงค่ะ แต่ว่าถ้ามีลูกค้าเข้าก็ขายต่อเรื่อย ๆ หมดจริง ๆ ก็เที่ยงคืน
สี่โอ้เที่ยงคืนเลยอ๋อสี่ประมาณสี่ทุ่มเที่ยงคืนสี่ทุ่มนี่คือเริ่มหมดแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็มาปิดร้านจริงๆก็พักเก็บของทุกอย่างก็ประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมครับเหนื่อยไหม
ห้าทุ่ม เหนื่อยบ้างค่ะ
อืมเราไม่อยากไปเล่นไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างเหรอ
ก็อยากค่ะ แต่ว่าช่วยครอบครัวตรงนี้ก่อน เพราะว่า
อ๋อเคยบ่นอะไรอะไรคุณแม่ไหมว่าอยากจะไปเล่นอยากจะไปเที่ยวบ้างไม่ให้หนูทำ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะก็ในใจใจก็เหนื่อยบ้างอะเนาะใช่ไหมการบงการบ้านนะครับทำได้ไหม
<chuckles> ค่ะ การบ้านก็มีทำทันบ้างค่ะ แต่ส่วนมากเราต้องหาเวลาทำให้ทันก่อนส่งคุณครูเขา
อ๋อก็ ไม่มีเวลาครูมานั่งสังเกตการณ์เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเราเริ่มเปิดร้านเนี่ยคนก็เข้ามาเรื่อยๆเลยอะเราจะเอาเวลาไหนทำการบ้านได้ล่ะ
คือกลับบ้านไปส่วนไหนที่ต้องทำส่งของวันถัดไปก่อนก็รีบทำก่อนเลยค่ะ
อ๋อเรียนหนังสือเป็นไงหนังสือเรียนเป็นไงบ้างครับเกรดดีไหม
เกรดก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะแล้วก็มีวางเป้าหมายตัวเองไว้ยังไงเรื่องของการเรียนต่อศึกษาต่อวางให้วางแผนไว้ไหมครับ
ก็วางแผนไว้ก่อนค่ะ ส่วนนี้ก็ช่วยงานคุณแม่เก็บเงินไว้ก่อนส่วนหนึ่งก็
เก็บเงินไว้ก่อนอยากเรียนอะไร
ใช่ หนูอยากต่อหมอค่ะ
ต่อหมอเฮ้ยคิดดีมากเลยนะเป็นหมออะไรครับหมอรักษาทั่วไปหรือว่าหมอฟันหรือว่าหมออะไร
หมอรักษาทั่วไปค่ะ
อ๋อแล้วแต่ตอนนี้ก็ได้อ่านหนังสือเพิ่มเติมไหมครับ
มีอ่านค่ะ ส่วนการบ้านทำในคาบถ้าทำทันจะทำในคาบมากกว่า
อ๋อ ก็ถ้าคือง่ายๆสรุปก็คือถ้าอยู่โรงเรียนก็คือถ้าทำก็ทำการบ้านได้ทำที่โรงเรียนเลยเนาะเรียนให้ทำให้จบเลยแล้วพอถึงเวลาตอนเย็นก็กลับมาช่วยแม่ใช่ไหมครับแล้วเวลาไหนอ่านหนังสือล่ะอ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะไปเรียนหมอเนี่ย วางแผนไว้ยังไง
จะซื้อคู่มือมาอ่านค่ะ
จะคุณมาอ่านอืมแล้วก็คุณได้ปรึกษาคุณครูที่โรงเรียนไหมครับว่าอยากจะไปเรียนหมออะไรเงี้ย
ใช่ ก็ปรึกษาค่ะคุณครูเขาก็แนะนำว่าให้ขอทุนจากโรงพยาบาลนี้ไป
อืมโอเคก็มันก็มีเนี่ยทุนอะไรนะเขาเรียกจุฬาชนบทก็หาหาดูได้เดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางเรียนเยอะแยะแล้วครับถ้าอยากเรียนหมอจริงๆก็มีโอกาสมากมายนะก็สู้ๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเอ่อเมื่อกี้บอกว่าทำไมเรารู้สึกว่าทำไมสิ่งที่เราเกิดขึ้นหลายคนน่ะเวลาพ่อแม่เขาก็มีอาชีพ แต่เราทำไมถึงอยากจะช่วยถึงอยากจะช่วยพ่อแม่ล่ะความคิดเรารู้สึกแรกรู้สึกอย่างไรขึ้นมาถึงอยากเข้ามาช่วยที่บ้านเพราะอะไร
เพราะว่าภาระทางครอบครัวด้วยหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เพราะว่ามีพี่น้องสี่คน
อืม ครับ
ช่วยแม่ใช่
เราลูกคนโต อ๋อลูกคนโตด้วยอ๋อก็คืออยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ว่างั้นเถอะเนาะบางทีเราก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายของครอบครัวก็มีเยอะแต่ถ้าไม่เราไม่ช่วยก็อาจจะไม่รู้ใครช่วยเนาะเราก็ลูกคนโตด้วย
ใช่มันก็ตันไปหมด
เออโอเคอะคราวนี้อยากให้เราพูดถึงน้องเด็กสมัยนี้ที่สังเกตไหมครับว่าเขาอาจจะใช้เวลาว่างที่ไม่เป็นประโยชน์นักเอาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้ ใช้ศักยภาพตัวเองอย่างอย่างเต็มความสามารถเราอยากจะมีอะไรฝากเพื่อนๆน้องๆไหมครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆว่ามีเวลาว่างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยถ้าช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นิดหน่อยก็พอได้ว่างก็ศึกษาทำการบ้านทบทวนบทเรียนค่ะ
ครับ ครับ
หนูก็ถ้าถามว่าอ่านหนังสือตลอดไหมก็มีไม่มีบ้างแหละค่ะบางทีก็เล่นอ่านนิยายเล่นเกมอะไรแบบนี้บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็มาช่วยงานคุณแม่
อืม ครับ อา เนาะก็ต้องผ่อนคลายบ้างอะเนาะคนเราจะไปไปซีเรียสหรือว่าทำอะไรทุกอย่างแบบจริงจังมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะอาจจะมีเล่นมีหาอะไรผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าสิ่งที่น้องๆทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อ่าช่วยพ่อแม่หรือว่าทำอะไรที่เกิดประโยชน์ศักยภาพตัวเองเต็มที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำสำหรับเขาเองแล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปน้องก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็คงจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนผมมั่นใจเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราคนเรามีเป้าหมายเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
มีหาวิธีการหาขั้นตอนต่อไปแล้วยิ่งเรามีความรับผิดชอบเงี้ยเลิกเรียนทำงานทำเอ่อเลิกเรียนเสร็จก็มาช่วยคุณแม่ทำงานมาช่วยทำงานรับผิดชอบในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของบ้านด้วยนะก็ยังถือว่าเป็นที่เป็นน่าชื่นชมมากๆนะน้องก็ชื่นชมเราแล้วกันเนาะก็โอเคครับสำหรับรายการพาครูซ่าในเทปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ